ก็ชวนอาจารย์มาคุยให้อาจารย์ช่วยมองภาพเรื่องการอภิปราย คือตอนนี้เวลาที่เคาะออกมา ยี่สิบแปดบวกเจ็ด อาจารย์คะอาจารย์มองยังไงคะมันจะได้น้ำได้เนื้ออะไรกันเท่าไหร่ไหมคะ
คือผมคิดว่าเวลาในการอภิปรายเนี่ยมันไม่ได้สำคัญนะครับเท่ากับเป้าหมายของการอภิปรายนะครับเป้าหมายการอภิปรายนั้นเนี่ยก็คือการที่ต้องมีประเด็นที่เป็นข้อมูลซึ่งทำให้เกิดปัญหาต่อความชอบธรรมต่อตัวนายกก็ดีหรือว่ารัฐบาลในภาพรวมต่างๆก็ดีนะครับและรวมไปถึงการที่จะต้องนำข้อมูลนั้นไปขยี้หรือขยายประเด็น
ค่ะ
หลังการอภิปรายด้วยนะครับเพราะเราก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าถ้าโหวตเสียงของฝ่ายค้านกับรัฐบาลเนี่ยห่างกันเยอะนะครับยังไงก็ตามรัฐบาลสามร้อยยี่สิบกว่าเสียงฝ่ายค้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองโอกาสจะชนะมันเป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายสำคัญก็คือหลังการอภิปรายครับที่จะต้องไปขยี้และขยายประเด็นเหล่านี้ให้ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือจะต้องสื่อสารกับสังคม
อืม
ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นคราวนี้การอภิปรายที่มีจำนวนชั่วโมงมากและกินไปถึงช่วงเวลาดึกดื่นนะครับหรือในบางวันอาจจะเลยเที่ยงคืน
นี่ลากไปตีห้าเลยนะคะอาจารย์
เป็นประโยชน์ไปถึงตีห้าตีห้าครึ่งอะไรตามที่เป็นข่าวนะครับไม่เป็นประโยชน์เลยครับเพราะว่าหนึ่งคือตัวผู้ที่อภิปรายคือสสเองจะยังคงอยู่กันครบเต็มในสภาไหม
อืม
ซึ่งก็คงไม่มีทางนะครับตัวผู้ถูกอภิปรายคือนายกรัฐมนตรีนั่งฟังมาทั้งวันก็ต้องมีความเหนื่อยล้ามีความอยากพักผ่อนจะต้องกลับบ้านไปพักผ่อน
ค่ะ อืม
นะต่างๆก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในแง่ของผู้ชมผู้ฟังพี่น้องประชาชนก็คงไม่มีใครที่จะมานั่งดูกันได้ถึงตีสี่ตีห้าแล้วครับนะเพราะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดจะกลายเป็นอภิปรายที่มันไม่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะและเนี่ยเดียวกันสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าในรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดเอาไว้ครับว่าการลงมตินั้นจะต้องทำในวันถัดไปนะครับจากการอภิปรายซึ่งหมายว่าถ้าเป็นตามที่ตกลงคือยี่สิบสี่และยี่สิบห้าก็ต้องรักษาเวลาเพราะถ้าเลยเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบห้าไปก็ต้องหมายว่ามีการเลื่อนนะครับการลงมติไปออกไปเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ อืม
นะซึ่งนั่นจะทำให้เป็นปัญหาต่อเรื่องของการเรียกประชุมสภาหรืออะไรต่างๆนะที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดประเด็นข้อกฎหมายอะไรตามมาอีกมากมายนะครับ
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องรักษาเวลาให้มันจบนะครับในวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมเพื่อยี่สิบหกจะได้ลงมติตามที่ตกลงกัน
มันเป็นแท็กติกของฝ่ายรัฐบาลเขาด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ถึงถึงได้ออกมาในรูปแบบเนี้ย
ครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็คงจะทั้งสองฝ่ายละนะครับไม่ว่าจะเป็นวิปฝ่ายค้านหรือว่าวิปรัฐบาลนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นปัญหาตั้งแต่เรื่องจำนวนวันที่ฝ่ายค้านบอกว่าขอห้าวันรัฐบาลบอกขอวันเดียวนะครับก็ตกลงกันไม่ได้นะมาสู่ประเด็นกับประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกนะครับในเรื่องของการใส่ชื่อคุณทักษิณไว้ในญัตตินะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องมีการมาพูดคุยกันว่าจะต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เกิดประเด็นในสังคมมากมายเลยว่าเอ๊ะเราจะหาชื่ออะไรมาแทนทักษิณชินวัตรดีนะแต่สุดท้ายออกมามันไม่แซบอย่างคุยนะเพราะสุดท้ายก็คือใช้ว่าบุคคลในครอบครัว นะครับก็ดูแล้วมันไม่แซ่บอย่างที่คุยว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้หลายคนก็ไปคิดชื่อต่างๆนานานะครับมาแทนชื่อคุณทักษิณนะ
อาจารย์แต่ก็มองว่าถ้านิยามบุคคลในครอบครัวมันก็ทีนี้มันก็จะกว้างเลยนะไปถึงคุณหญิงพจมานคุณยิ่งลักษณ์ได้เลยนะอาจารย์
ก็จะกว้าง ก็ได้หมดครับก็ได้หมดก็อภิปรายไปได้หมดนะครับแต่ในแง่ของการที่จะเป็นจุดดึงดูดสนใจนะครับเหมือนกับในตอนต้นที่ฝ่ายค้านบอกเอาไว้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะเพราะนั้นก็ต้องไปรอดูแหละครับในวันอภิปรายนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในวันอภิปรายเนื้อหาจะเข้มข้นจะแซ่บจะดุเดือดเผ็ดมันอะไรไหมนะเพราะอย่างที่บอกว่าการจะมีหมัดเด็ดหมัดน็อกล้มรัฐบาลเนี่ยเป็นเรื่องยากอยู่แล้วรัฐบาลจะไปได้ไม่ได้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายค้านอยู่ที่เสียงในพรรคร่วมรัฐบาลเองครับและณวันนี้ถ้าเสียงในพรรคร่วมเนี่ยยังไปกันได้โอกาสที่จะทำให้น็อกสภากลางสภากับรัฐบาลเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นก็ต้องอาศัยประเด็นครับที่จะไปขยายต่อซึ่งถ้าเราย้อนไปดูนะครับในการอภิปรายเมื่อปีสองห้าหกสองเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยฝ่ายค้านได้สร้างประเด็นจดจำนะครับหลายเรื่องให้กับสังคมนะครับเช่นเรื่องตั๋วช้างเรื่องสวทรงเอเรื่องโรฮิงญาอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าหลังจากนั้นมาเราไม่เห็นอะไรที่มีความโดดเด่นมากนักนะและโดยเฉพาะหลังจากการยุบพรรคก้าวไกลนะครับเรายังไม่เห็นอะไรที่โดดเด่นเลยในนามพรรคประชาชนนะเพราะนั้นอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับที่ฝ่ายค้านเองก็ต้องไปแก้ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันในเชิงยุทธศาสตร์นะครับและในตอนต้นเนี่ยที่มีข่าวว่าจะใช้แนวทางยื่นหนึ่งนายกบวกเก้ารัฐมนตรีนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมว่าสังคมจะได้ประโยชน์มากกว่านี้นะครับแต่ว่าพอยื่นพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกคนเดียวเนี่ยมันเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองมากเกินไปนะและท้ายที่สุดพอเป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองมากเกินไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อมูลที่ประชาชนได้เห็นเชิงลึกนะครับเพราะสุดท้ายพออภิปรายนายกนายกเขาก็สามารถที่จะ เรียกให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอบได้นายกอาจจะพูดในภาพกว้างๆในฐานะคนที่กำกับในภาพรวมแล้วบอกให้รัฐมนตรีเศรษฐกิจรัฐมนตรีต่างๆตอบแทนซึ่งรัฐมนตรีที่ตอบแน่นอนเขาไม่ใช่คนที่ถูกอภิปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรัฐมนตรีเองทีมงานฝ่ายข้าการประจำที่จะมีข้อมูลมาสนับสนุนก็ไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับตัวเองถูกอภิปรายแน่นอนนะครับ
แล้วแล้วในเนื้อหาคนก็จะมองว่าคือตอนนี้เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่คนนอกเป็นหลักซะด้วยซ้ำอาจารย์ตรงนี้มันมันจะกลายเป็นว่ามันจะได้เห็นแค่ภาพเชิงดราม่า
ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวกับตัวคุณทักษิณ
ครับ
โดยที่อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ผลงานของรัฐบาลที่ผ่านมาเลยหรือเปล่า
ครับ ผมเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นญัตติแล้วนะครับก็ถกเถียงกันเรื่องว่าคนนอกจะมีชื่อได้หรือไม่อย่างไรซึ่งณวันนี้เนี่ยข้อบังคับการประชุมนะครับก็อาจจะอนุญาตให้พูดถึงคนนอกได้แต่ได้เท่าที่จำเป็นนะครับและถ้าเกิดความเสียหายแน่นอนว่าก็มันก็มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องร้องคดีอะไรเกิดขึ้นได้นะดังนั้นการพูดถึงคนนอกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นอะไรได้มากนักและในขณะเดียวกันก็มีองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลนะที่จะขึ้นมาประท้วงเพราะว่าเป็นการผิดข้อบังคับนู่นนี่นั่นอะไรกันมากมายครับนะแล้ววันนี้เนี่ยเราเห็นได้ว่าในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับเราไม่เห็นปรากฏการณ์เรื่องดาวสภาเราไม่เห็นปรากฏการณ์ที่คนจะต้องเฝ้ารอดูพรามไทม์นะหรือถึงการพิปรายคนนี้เราต้องไปเฝ้าหน้าจออะไรเหมือนในอดีตนะครับเพราะวันนี้เนี่ยประการแรกเลยก็คือว่า ในแง่ของการติดตามข้อมูลข่าวสารพี่น้องประชาชนนั้นมีช่องทางมากกว่าเพียงแค่ในสภาครับช่องทางอื่นๆเช่นในโซเชียลมีเดียนะก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้อาจจะมากกว่าในสภาด้วยประการที่สองข้อจำกัดนะครับในสภามันมีเรื่องข้อบังคับระเบียบกฎหมายเรื่องนี้พูดไม่ได้นะฉายบนจอเอกสารนี้เปิดเผยไม่ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ในขณะที่บนโลกโซเชียลมีเดียเปิดกันเต็มที่เลยนะแต่นั่นแน่นอนมันมีทั้งจริงทั้งเท็จนะครับแต่ว่าในแง่ของการที่พี่น้องประชาชนจะได้ติดตามข่าวสารเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในสภาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้ปรากฏการณ์ดาวสภาหรือว่าการเฝ้ารองผู้คนหรือติดตามการอภิปรายมันก็น้อยลง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะและยิ่งถ้าสุดท้ายข้อมูลในสภาไม่ได้เชิงลึกแต่กลายเป็นดราม่านะครับทางการเมืองยิ่งทำให้คนไม่อยากติดตามเข้าไปใหญ่ครับ
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวหัวข้อที่เขาเปิดมาเนี่ยดีลแลกประเทศเนี่ยค่ะอาจารย์อาจารย์คาดหวังค่ะหัวข้อนี้แค่ไหนว่ามันจะสร้างการจดจำหรือดึงดึงดูดได้ไหมคะ
ครับ ครับ ข้อมูลของฝ่ายค้านเป็นเรื่องที่สำคัญดีลแลกประเทศนั้นผมว่าก็เป็นคำที่แรงเหมือนกันนะครับคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วที่แลกประเทศนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วจะไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนอะไรไหมนะครับหรือบุคคลใดหรือกลุ่มผลประโยชน์ใดๆหรือเปล่านะอันนี้ถ้าฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ดนะครับที่เปิดเผยได้เนี่ยจะทำให้เกิดการจดจำแล้วก็ทำให้คนอยากจะสานต่อนะครับและนั่นก็จะเป็นประเด็นที่ไปขยี้ขยายต่อได้ถึงบอกว่าน่าเสียดายครับที่ยุทธศาสตร์แรกหนึ่งนายกบวกเก้ารัฐมนตรีเนี่ยมันจะตรงกับการปรับคณะรัฐมนตรีที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหลังการอภิปรายนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือการครบหกเดือนของรัฐบาลชุดนี้นะคราวนี้รัฐมนตรีแต่ละคนนะอาจจะถูกตั้งคำถามจากสังคมนะครับมีความชอบธรรมทางการเมืองเพียงพอไหมซึ่งนั่นมันจะนำไปสู่การปรับคณะรัฐมนตรีและรวมไปถึงเสียงนะครับที่ได้รับในสภาที่อาจจะถูกนำมาเปรียบเทียบว่าทำไมคนนี้ได้มากกว่าคนนั้นคนนั้นได้น้อยกว่าคนนี้นะและนั่นมันจะทำให้เกิดผลทางการเมืองที่มากกว่านะครับ
ค่ะอาจารย์ถ้าเกิดเขาประท้วงกันจนแบบระยะเวลาก็แบบน้อยแล้วประท้วงกันอย่างเงี้ยอาจารย์มันมันมีโอกาสที่จะไม่ได้อภิปรายหรือ
ครับ ครับ ครับ
หรือหรือเห็นภาพความวุ่นวายเกิดขึ้นไหมคะ
ผมคิดว่ามีโอกาสครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาจำนวนไม่น้อยจะหมดไปกับเรื่องการประท้วงนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนอกสภาเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะครับเหมือนที่ผมมักจะชอบบอกว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลัง
อืม ค่ะ
นะแล้วยิ่งปรากฏการณ์แบบนี้พี่น้องประชาชนไม่อยากเห็นนะคนเขาอยากจะเห็นข้อมูลนะครับแต่แน่นอนการประท้วงก็คงต้องมีแหละครับเพราะว่านั่นมันเป็นแท็กติกทางการเมืองนะดังนั้นประท้วงเท่าที่จำเป็นพอๆกับการพูดถึงบุคคลภายนอกเท่าที่จำเป็นนะทุกอย่างก็จะเดินได้นะครับเราก็เอาเรื่องข้อมูลมาสู้กันดีกว่านะและเชื่อว่าในสภามีการอภิปรายอะไรอย่างไรนอกสภาในสภาโซเชียลนะต่างๆก็คงจะต้องมีการมาเปรียบเทียบกันแหละครับว่าสิ่งที่เปิดในสภานั้นมันจริงมันเท็จอะไรอย่างไรนะแล้วข้อมูลมันตรงกันหรือไม่อย่างไรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์มาจนถึงวันนี้อาจารย์คิดว่าลุงป้อมจะอภิปรายไหมคะเพราะผลโพลมาคนอยากดูลุงป้อมนะอาจารย์
ครับ ผมคิดว่านี่คือบุคคลที่จะมีคนติดตามมากกว่าผู้นำฝ่ายค้าน นะฮะเพราะว่าพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยนานๆมาสภาทีนะคนก็เฝ้ารอดูว่าจะมีของดีติดไม้ติดมือมาไหมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเหมือนสมัยที่พลเอกประวิตรเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีในเวลานั้นท่านก็ขึ้นมาตอบอยู่ประโยคสองประโยคครับสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดนั้นไม่มีความจริงเลย
ค่ะ อืม
นะวันนี้ท่านอาจจะกลับด้านกันสิ่งที่ฝ่ายค้านพูดมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
นะหรืออาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่คนเฝ้าติดตามเพราะปรากฏการณ์พรรคพลังประชารัฐ
คือจะพูดสั้นพูดยาวนี่มีผลหมดเลยนะอาจารย์ลุงป้อมเนี่ย
ใช่ครับอีกส่วนหนึ่งที่คนอยากติดตามคือปรากฏการณ์พรรคพลังประชารัฐที่ถูกทำให้แตกเป็นสองพรรค
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่จะทำให้พลเอกประวิตรนั้นเอาข้อมูลเชิงลึก มาพูดมาแฉในสภาหรือไม่
คือตอนนี้เริ่มมีข่าวว่าไปดิวไปดิวว่าเอ๊ะอาจจะไม่ให้อยากให้ลุงป้อมอภิปรายนายกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันจะมีผลไหมคะ
ผมว่าก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนักนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็ตามคนก็ฝากความหวังว่าอยากเห็นพลเอกประวิตรพูดสักครั้งนะครับจะพูดสั้นๆพูดยาวๆมีข้อมูลเชิงลึกเชิงลับอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นที่ติดตามและนี่สุดท้ายกลายเป็นไฮไลท์ที่สำคัญของฝ่ายค้านด้วยซ้ำไป นะเพราะวันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าในอดีตเราเคยได้ยินบอกว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงแต่วันนี้ทั้งลุงและเราต้องร่วมกันลงชื่อในญัตตินะและต้องร่วมกันอภิปรายด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะทำงานได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับฝ่ายค้านก็เป็นคำถามนะครับคือนอกจากเราจะตั้งคำถามเสถียรภาพของรัฐบาลเสถียรภาพฝ่ายค้านก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่าพรรคที่อันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนเนี่ยซึ่งวันนี้เป็นอันดับหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรด้วยเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเสียงนะแต่พอรองลงมาเนี่ยคือพลังประชารัฐซึ่งมีอยู่แค่ยี่สิบเสียงโครงสร้างมันไม่สมดุลนะครับหลังนั้นก็เป็นพรรคเล็กเช่นไทยสร้างไทยหกเสียงเป็นธรรมหนึ่งเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งมันเป็นโครงสร้างที่ไม่สมดุลต่างจากฝ่ายรัฐบาลที่โครงสร้างเขาสมดุลกว่านะพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามาสู่พรรคภูมิใจไทยหกสิบเก้ารวมไทยสร้างชาติสามสี่สิบนะฮะประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคเล็กเลยก็ว่าไป
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยการทำงานในส่วนฝ่ายค้านจะเป็นเอกภาพไหมนะครับอันนี้ก็คือคำถามที่คนก็จับตาฝ่ายค้านเหมือนกัน
อืม อาจารย์พูดถึงเสถียรภาพรัฐบาลพอดีอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคุณทักษิณเพิ่งไปพิษณุโลกแล้วก็พูดไปเหมือนไปแซะๆพรรคร่วมสักพักหนึ่งไปตามหาตัวกันใหญ่เลยหมายถึงใครอย่างเงี้ยอาจารย์มันสะท้อนให้เห็นเสถียรภาพในเวลานี้ยังไงบ้างคะ
ผมว่าในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีความสัมพันธ์อยู่ในสองระดับนะครับในระดับที่หนึ่งคือความสัมพันธ์ที่เป็นทางการนะครับอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายกแพทองธารไปนะครับจะไปมีดินเนอร์พรรคร่วมนะครับจะไปมีการพูดคุยแถลงข่าวร่วมกันอะไรกับพรรคร่วมก็ว่าไปนะครับในฐานะรัฐบาลแต่อีกมุมหนึ่งคือการเมืองที่ไม่เป็นทางการนะซึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นบุคคลในครอบครัวแล้วกันนะเราใช้คำเดียวฝ่ายค้านว่าบุคคลในครอบครัวนะก็เคลื่อนไหวนะครับในหลายๆเรื่องเช่นเรื่องของนโยบายการพบปะพี่น้องประชาชนนะครับการ ไปพูดถึงประเด็นความสัมพันธ์ในพรรคร่วมนะหรือการไปพูดถึงพรรคร่วมในพรรคนั้นพรรคนี้ทำให้คนชวนสงสัยว่าหมายถึงพรรคไหนหรือใครอะไรต่างๆเหล่านี้
ทำงานบ้างเถอะเนี่ย
อ่านี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุคคลในครอบครัวนะครับซึ่งก็ทำงานการเมืองคู่ขนานกันไปด้วย
ค่ะค่ะซึ่งมันไม่น่าจะส่งผลต่อ
ครับ
ต่อผลโหวตการอภิปรายหรือว่า
ครับ
ในโอกาสที่จะแตกกันนี่มันมันยังไม่ได้ไปถึงตรงจุดนั้น
ครับการส่งผลต่อผลโหวตหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าวันนี้ต้องดูว่าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยยังมีหมุดหมายปลายทางที่ปักธงเดียวกันหรือไม่นะถ้ามีหมุดหมายปลายทางปักธงเดียวกันคือการเลือกตั้งในปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับยังไงก็ดีนะวันนี้ไม่มีใครสละรัฐนาวานะเพราะว่ายังไม่มีความพร้อมนะครับทั้งสภากำลังทางการเมืองเรื่องทุนทางการเมืองเครือข่ายทางการเมืองอะไรต่างๆยังต้องใช้เวลาครับ